สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมซันนี่นะครับ ไปคัดทีเด็ดกันเหมือนเช่นเคยครับฟุตบอลในคืนวันศุกร์นะครับ ก็เป็นเกม แชมเปี้ยนชิพอังกฤษนะนัดนัดที่สามแล้วนะครับ วันนี้นะครับก็หนึ่งคู่นะจะเป็นเกมระหว่างเชฟฟิลด์เวนส์เดย์นะครับพบกับลีดส์ยูไนเต็ดนะเลือกคู่มาความจานกันนะครับ ผ่านมาแล้วสองนัดแรกเชฟเวน ชนะพลีมัธมา สี่ศูนย์ แล้วก็ แพ้ซันเดอร์แลนด์ ศูนย์สี่ นะครับสองนัดนี่ความแน่นอนอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้นะครับ ขณะที่ลีดส์เนี่ยเสมอสองเกมรวดเลยเสมอพอร์ตมัธ สามสาม แล้วก็นัดล่าสุดเสมอเวสต์บรอมนะครับ เอ่อจริงๆลีดส์ เหนือกว่านะถูกมองว่าจะเป็นหนึ่งทีมที่มีโอกาสเลื่อนชั้นค่อนข้างสูงแต่ว่า เสียตัวดีๆไปเยอะครับจอร์จินโญ่ รุทเทอร์ เอ่อคริสเซนซิโอซัมเมอร์วิลอาร์ชีเกรย์ แล้วการเสียซัมเมอร์วิลเนี่ยมันทำให้เกมรุกมีผลเลยวิลฟรีดยอนโต้แบกทีมไม่ได้ แพทริกแบมฟอร์ดเองก็เป็นกองหน้าที่ทื่อเหลือเกินนะครับลีดส์ตอนเนี้ย ผมมองว่าเรื่องของขุมกำลังเนี่ยยังไม่ลงตัวนะยังมีปัญหาอยู่ สำหรับ กุนซือดานิเอลฟาเคยังยังยังมี การบ้านที่ต้องทำอีกเยอะเลยนะครับเพราะว่าระหว่างนั้นมันมีไปมีเกมที่แพ้มิดเดิลสเบอร์ ศูนย์สาม คาบ้าน ในคาราบาวคัพด้วยนะครับดูแล้วยังเล่นไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่แล้วก็ยังขาดความแน่นอนเหมือนกัน เชฟเวนเนี่ยอาจจะตัวดูแย่กว่าแต่อย่างน้อยๆวันนี้เล่นในบ้านนะครับแล้วก็ ก็ก็พอจะเล่นได้โอเคในระดับหนึ่งนะเวลาเวลาเฝ้ารังนะครับผมมองว่าเกมนี้น่าจะมีโอกาสสูสีมากกว่าที่คิดนะครับแล้วก็ ลีดส์ชั่วโมงนี้ยังชนะลำบากครับอาจจะหลุดเสมออีกนัดหนึ่งนะครับอ่ะคู่นี้ชอบทีมนกข้าวแมวครับเชียร์เชฟฟิลด์เวนส์เดย์ไปนะครับมองว่า เล่นในบ้านวันนี้มีโอกาสจะได้แต้มกลับออกมานะครับก็ฝากไว้หนึ่งตัวนี้ครับเชียร์เชฟฟิลด์เวนส์เดย์ครับจากศึกแชมเปี้ยนชิพอังกฤษขอให้โชคดีทุกท่านนะครับและดูบอลกันอย่างมีความสุขนะครับแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้กลับมาเจอกันใหม่สวัสดีครับ